สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ 2564 เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ฤกษ์ดีค่ะ คุณลูกค้านัดรับรถอีกหนึ่งคันนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ เป็นปี 2013.14 เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ง VIP นะคะ แต่ง VIP ครบพร้อมใช้เช่นกันค่ะ กำลังรอลูกค้าเดินทางนะคะ เดินทางมารับรถค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีนะคะรถเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นอีก1เดือนนะคะขับฟรี 90 วันค่ะ รีบเข้ามาจับจองมาทำสัญญาได้เลยนะคะ ก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานช่วงปีใหม่กันค่ะ
อยู่ตรงกลางวางใจ
ตอนนี้ลูกค้าก็มาถึงแล้วนะคะกำลังตรวจเช็คระบบไฟแล้วก็ เรียนรู้ระบบเครื่องเสียงค่ะ
มานาน อยู่ในความรู้สึก ซ้ำในใจ
แต่ง VIP นะคะ ครบชุดค่ะ คุณลูกค้าได้เลิกเดินทางแล้วนะคะ ขอให้คุณลูกค้าโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ เป็นคันแรกในเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณลูกค้าโชคดีตลอดการเดินทางค่ะ เป็นรถนำโชค เดินทางไปไหนก็มีแต่ความปลอดภัยนะคะ